เดี๋ยววันนี้ก็มาขอบารมีไอ้ไข่กันเหมือนเดิมนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับแนวทางเลขธูป ไอ้ไข่หรือว่าตะไคร่นะครับเนาะ อิติอิติกุมารไข่จะมหาเทโรลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่จะมหาเทโรลาภะลาภาภวันตุเม อิติอิติกุมารไข่จะมหาเทโรลาภะลาภาภวันตุเม
บริสวัสดีพี่น้องคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 26 กรกฎาคมนะครับ66นะพี่มาชิกนะครับเนาะซึ่งตรงกับวันพุธนะพี่มาชิกก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอดีพารวยกับ แนวทางฮานอยวันนี้นะพี่มาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อกับแนวทางผมเนาะตามชมกันต่อนะพี่มาชิกนะครับเนาะ ก่อนอื่นขอโทษขออภัยพี่น้องๆไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 25 เมื่อวานนะครับเนาะพอดีลงคลิปไปแล้วนะครับพอดีพี่อยู่เขาลบคลิปผมเนาะนะครับ เนื่องด้วยจะติดตรงไหนอันนั้นไม่ทราบนะครับเนาะนะครับจะ ตรงที่ คำพูดหรือว่าติดตรงที่อย่างอื่นอันนี้ก็ไม่ทราบเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งมานะครับจู่ๆเขาลบคลิปไปเลยเขาบอกว่า มันผิดเขาเรียกอะไรนะครับผิดกฎนะครับเนาะก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ก็เลยใช้การพูดเอาเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนึกว่าจะ ไม่ได้มาเจอกับพี่สมาชิกและนะครับเนาะเพราะว่าเป็นการแจ้งเตือนนะครับผม ก็ถึงแจ้งเตือนกับพี่สมาชิกอยู่เสมอว่า เพราะว่าช่วงนี้ผมพี่ยูเขาเฝ้าระวังผมอยู่นะพี่สมาชิกนะครับเมื่อวานนี้ก็โดนไป1คลิปนะครับก็ ยังมีคำเตือนอยู่แต่ยังไปต่อได้อยู่นะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะพี่สมาชิกนะครับเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยเด้อนะครับเนาะนะครับอ่ะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะพี่สมาชิกนะครับก็พยายามทำให้เต็มที่นะพี่สมาชิกกับแนวทางผมเนาะทำให้มันซอฟต์ๆแล้วก็เฝ้าระวังในทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับคอมเมนต์ไหนที่มันสื่อสารแบบนู่นนี่นั่นก็พี่สมาชิกก็เฝ้าระวังช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับเนาะนะครับ อ่ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขเด้อพี่สมาชิกนะประกอบกับพิจารณานะครับ กับผลฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดมีมามั่งไม่มามั่งนะพี่สมาชิกเด็กต่ำกว่า18 ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะพี่สมาชิกเป็นเพียงแนวทางประกอบกับ ผลเราไอฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกวันที่26เนาะนะครับ นะครับมาดูเมื่อวานนะพี่สมาชิกอันนี้คือผลเมื่อวานด้วยที่ผมลงคลิปไปแล้วคลิปโดนลบเนาะนะครับแต่ผมพูดเอานะครับเมื่อวานซึ่งพูดในเฉพาะตัว เด่นนะครับเนาะแต่3ตัวมันพูดไม่ทันนะครับพอดี จังหวะไม่ได้นะครับขออภัยด้วยเนาะเมื่อวาน ผมให้เด่น9กับ5นะพี่สมาชิกในสูตรนะครับในสูตรผมให้ ตัวเด่น9กับ5นะครับทั้งในบ้านด้วยเนาะ เทียบเคียงน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP เป็นมัดรวมนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับ มาเทียบเคียงผลกันเลยเด้อพี่สมาชิกว่าเป็นอย่างไรเมื่อวานในทางสูตรผมเนาะนะครับ นอกกิจนะ17239นะพี่สมาชิก17239ลงไหมมาไหมนะครับเนาะ17239นะครับ ผมให้9กับ5นะพี่สมาชิกนะครับเนาะเด่น9กับ5ไม่มานะครับเนาะ แล้วก็39นี่ 39ไม่มานะครับมาในตัวเด่นนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ มาในตัวเด่นเด้อนะครับเนาะ นะครับแล้วก็พิเศษนะพี่สมาชิกพิเศษเนาะนะครับ07569นะพี่สมาชิกนะครับ07569นะครับนี่เลยเนาะพิเศษเนาะพิเศษมา6996เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ6996แล้วก็7557นะพี่สมาชิกนี่เลยนะครับเนาะ มา ปังอยู่ปังอยู่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ สำหรับ หน่วยพิเศษนะครับเนาะรอบพิเศษเด้อนะเนาะ <coughs> รอบพิเศษมาอยู่แล้วก็ ปกตินะครับ65966นะพี่สมาชิก65966นะครับเนาะผมให้จับ99กันเบิ้ลให้กับ55เมื่อวานนะครับเนาะแต่เข้ามา66นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ซึ่ง เมื่อวัน วัน อังคารเมื่อวาน นะครับเวลาผมพูดในคลิปเนาะ <coughs> ที่โดนรอบไปผมบอกว่าให้ระวังด้วยระวังเบิ้ลวันจันทร์ไม่มาต้องระวังเบิ้ลวันพุธด้วยเนาะแต่เข้ามา66นะครับ695 59 59ไม่ได้จับ59มาในตัวเด่นนะพี่สมาชิก59มาในตัวเด่นเด้อนะครับ59ก็ปังนะพี่สมาชิกแล้วก็66เบิ้ล66ไม่มานะครับเนาะ เบิ้ลมานะครับปกติเมื่อวานแล้วก็ VIP 174แล้วก็17นะครับ174 17อันนี้ไม่มานะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ <coughs> นะครับสรุปก็คือเมื่อวานนะพี่สมาชิก เจาะนะ75กับ69แล้วก็มาในตัวเด่น5995นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับผมก็ย้ำกับพี่สมาชิกอยู่เสมอเนาะเวลาผมไม่จับในนี้ให้นะครับผมไม่จับในชุดเด่นให้ สองตัวนี้ก็จับคู่ก็ได้เหมือนกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังอยู่นะพี่สมาชิกนะครับทางในบ้านด้วยเนาะนะครับอ่ะวันนี้ก็มาตามกันต่อนะพี่สมาชิก มาดูแนวทางกันต่อเด้อวันนี้ซึ่งมีแนวทางธูปมงคลไอ้ไข่ให้ด้วยนะพี่สมาชิกสำหรับวันนี้เนาะนะครับก็ขอบารมีตาไข่เหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ นะมาดูตัวเด่นกันเลยเด้อพี่สมาชิกนะครับ อันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางเด้อพี่สมาชิกชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับ แนวทางนะครับ <coughs> แนวทางฮานอย วันที่26แล้วเด้อนะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ 26/7/66 นะครับพี่สมาชิกเนาะสำหรับในทางรัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยวใกล้วันจะสรุปผลให้อีกรอบหนึ่งนะยังไงเดี๋ยวค่อยแจ้งอีกให้กันให้ทราบนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ สำหรับใครจะเข้าไปในบ้านก็ทักผมได้เลยเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ผมเด่นให้เด้อนะครับเนาะ ในตัวเด่นนะพี่สมาชิก ในสูตรนะครับเนาะนี่เลย8กับ3เด้อในตัวเด่นวันนี้8กับ3นะครับ8กับ3เนี่ยก็เบิ้ลไกลๆนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับถ้า แล้วก็จะติดเบิ้ลนะพี่สมาชิกสลับอันนี้เนาะระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อ8กับ3พักแปลง3เป็น8ก็เป็น88นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับระวังเบิ้ลไว้หน่อยสลับวันนี้นะครับแล้ว2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ8 7นะครับ8 9เนาะแล้วก็8 0นะ3 1นะครับ3 4นะครับแล้วก็3 2นะครับเนาะ นะครับ ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อพี่สมาชิกนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อพี่สมาชิก นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากช่วงนี้เดี๋ยวก็ฝนตกนะครับ เดี๋ยวก็ฟ้าร้องนะครับเนาะ นะมาดูในตัวเน้นผมนะครับ6ชุดเหมือนเดิมสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับมี8 7 8 9 8 0 3 1 3 4แล้วก็3 2นะครับเนาะ ตัวเน้นตัวไหนเนาะวันนี้เน้นตัวไหนเนาะนะครับเนาะนะครับ8 9 9 8เด้อพี่จะมาเช็คนะครับเนาะ8 9 9 8กับ32นะ32 32วันก่อนก่อนมาอยู่นะ32วันก่อนก่อนมาอยู่นะครับ วัน ที่24มาอยู่32นะพี่สมาชิกอ่ะนะครับชอบแค่ไว้จดไว้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ชอบก็แค่ไว้จดไว้เด้อนะครับถ้าไม่ชอบก็ให้ เลื่อนผ่านไป ชมเป็นแนวทางไปเนาะอ่ะระวังหน่อยนะครับพี่สมาชิกระวัง นี่ระวังหน่อยเด้อนะครับ นี่ระวังนะครับอ่ะจับเบิ้ลให้นะครับ กันเบิ้ลไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะกันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเพราะว่าแนวทางตีเบิ้ลเนาะ แบบในตัวเด่นนี้แหละพี่สมาชิกจับในตัวเด่นนี้แหละ นี่แหละ88กับ33กันเบิ้ลเนาะชอบก็แคปไว้ถ้าไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านเด้อนะพี่สมาชิกนะครับ นี่เลยนะครับเนาะ มาดูในชุด3ตัวเด่นนะพี่สมาชิกนะครับมาดูในชุด3ตัวเด่นเด่น3ตัวเด้อนะครับเนาะ 3ตัว เด่น ประกาศมีจิตหมดอีกแล้วเด่น 3ตัว3ตัวเด่นนะครับ980 980 123แล้วก็432อันนี้2นะ มี2เด้อคือสมาชิกนี่เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็มาชมแนวทาง ธูป ไอ้ไข่ด้วยกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ติดตารางไว้ก่อน สำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยผมจะส่งในบ้านเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะถ้าใครจะชมก็ไป ทักผมมาชมในบ้านนะเม็ดเดียวรัฐบาลไทยมาดูแนวทาง ธูปไอ้ไข่กันก่อน มาแล้วนะครับเนาะ แนวทางธูปมงคลตะไคร่นะพี่สมาชิกหรือไอ้ไข่นั่นแหละนะครับขอบารมี นะครับทุกครั้งนะครับสำหรับแนวทางธูปไอ้ไข่นะพี่สมาชิกนะครับนี่นะครับเนาะ นะครับอันนี้คือแนวทางธูปไอ้ไข่นะพี่สมาชิกนะครับ เดี๋ยวผมจับให้เนาะนะครับ148นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ148นะครับก็จะจับแนวนี้นะครับตัวนี้14นะครับ18นะแล้วก็48นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับจับแค่นี้พอวันนี้นะครับ1 4 8นะพี่สมาชิกนะครับนี่เลยนะครับเนาะสำหรับของบารมีตะไคร่นะครับหรือไอ้ไข่นี่แหละพี่สมาชิกนะเนาะนะครับถ้าใครชื่นชอบธูปมงคลก็นี่เลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางไอ้ไข่นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับ แนวทางฮานอยประจำวันที่26นะครับเนาะนะครับเด่น8กับ3นะพี่สมาชิกนะครับเนาะกันเบิ้ลไว้หน่อยเด้อนะครับหรือจะดูเบิ้ลแนวทางก่อนก็ได้เนาะกันเบิ้ลไว้หน่อยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็2ตัวเด่นก็มี87นะครับ89 80 31 34 32 8แล้วก็เน้นให้89กับ32นะพี่สมาชิกนะครับ กันเบิ้ล88กับ33นะพี่สมาชิกนะครับแล้ว3ตัวเด่นก็มี980 123แล้วก็432นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในทางสูตรเนาะในทางธูปมงคลในไข่ก็มี14 18 48 148ด้วยพี่สมาชิกนะครับเนาะชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะนะครับถ้าไม่ชอบให้ชมเป็นแนวทางเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางแนวทางมีเข้ามีหลุดด้วยพี่สมาชิกนะครับเนาะ สำหรับสายด่วนลาวพัฒนาเย็นนี้นะครับเนาะสำหรับสายด่วน 19 นาฬิกาก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็มาเจอกันหน้าไลฟ์เหมือนเดิมเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับแล้วค่อยพูดคุยกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวทีขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะพี่สมาชิกนะครับเนาะคอมเมนต์ดีๆ ที่มีส่วนร่วมกับบ่าวทีมาโดยตลอดนะครับ ว่าจะใดบ่มบ่พูดและผิดพลาดประการใดบ่าวทีขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะนะครับไปกันยาวๆนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันขอบคุณทุกการติดตาม ช่วงนี้ครับเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the